ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้วันนี้เนี่ยเรามาเก็บแบตกันต่อนะครับเป็นแบตที่ลำดับที่เท่าไหร่เนี่ยก่อนรองสุดท้ายนะครับลำดับที่สามนะคุณผู้ชมกับ Build a Boat ครับนี่วิธีการทำครับคือชนะนะครับรอบหนึ่งต่อหนึ่งโหมดจริงๆมันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งโหมดนะครับเพราะว่าเป็น พี วี พี ซึ่งคุณสามารถเล่นได้มากกว่าหนึ่งต่อหนึ่งนะแต่ว่าผมบอกว่าเนี้ยทำไม่ได้ยากมากนะครับแค่ขอแค่เข้าร่วมนะครับไม่ก็ติดท็อปสามนะคุณผู้ชมเออจะได้เหรียญตรามาแล้วมาเราไปที่ Build a Boat ดีกว่าครับซึ่งปีเนี้ยเหมือนของปีก่อนนะครับที่เป็นการแข่ง พี วี พี แต่ว่าจะมีสิ่งที่เพิ่มมาคือเป็นพวกไอเทมเสริมเออไอเทมเสริมเนี่ยก็ได้ว่าโหโหดมากเดี๋ยวพาไปดูคุณผู้ชมนี่เข้าครับ Build a Boat ไปโอเคตอนนี้ก็มาอยู่ที่แมป Build a Boat นะคุณผู้ชมครับซึ่งวิธีการทำครับคือต้องกดตรงนี้ด้านขวาครับ พี วี พี นี่อันนี้เขาพูดถึงคราวก่อนนะครับที่คือตัวของ RB Battle เนี่ยเคยจัดที่ Build a Boat ซึ่งอันเนี้ยคือปีเนี้ยเหมือนปีก่อนนะครับนั่นคือการที่โชว์ดาวนะครับแข่งกับคนอื่นแล้วเก็บครับ อาร์ บี Bat นี่เพื่อช่วยได้ถือว่าโอกาสชนะมากขึ้นนะครับมีอุปกรณ์เสริมเป็น minigun นะนี่แล้วก็อะไรอ่ะ Two new พี วี พี block เอาไว้ชนกับชาวบ้านได้ครับใช้เทมเหล่านี้เนี่ยในการจัดการคู่ต่อสู้คุณเออรอบนี้มาเนี่ยแบบชนกันคุณผู้ชมครับนี่ได้มาละสองชิ้นโอเคจากนั้นครับต้องทำการนี่ครับปรับแต่งนะครับ พี วี พี ซึ่งตรงนี้คืออันนี้ปรับไม่ได้ครับนี่เขาล็อกไว้แล้วเป็น Best Boater Challenge Challenge Begin with อ๋อนี่ไงเราต้องเริ่มสร้างเองนะครับสร้างใหม่เลย Complete team must build a boat within time frame once this time frame time frame in the goal of all team is นี่ไงคือไปถึงจุดสุดท้ายครับทีมใดก็ตามครับที่ถึงจุดจบก่อนและทีมใดก็ตามครับที่ไปไกลสุดเนี่ยคือชนะทุกคนเนี่ยมีชีวิตหนึ่งชีวิตนะคือพูดง่ายๆว่าห้ามตายครับซึ่งคุณสามารถเอาเรือเนี่ยชนกันได้นะโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาแข่งกันอยู่นะเดี๋ยวผมต้องรอให้เขาแข่งจบก่อนครับโอเคเขาแข่งจบแล้วนี่ครับรวมได้ซึ่งจะเป็นการกดจอยนะครับนี่เข้าในเซิร์ฟเวอร์เลยนี่แล้วก็มีปรับแต่งด้วยอันนี้อะไรเนี่ยเขาบอก car part ใช้ได้ plane part ใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ force พี วี พี mode on โอเคเริ่มสร้างได้มาขอใช้บล็อกก่อนบล็อกไหนดีบล็อกไหนดีบล็อกนี้กันนะ เรามีเวลานะครับประมาณสองนาทีในการสร้างเรือนะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าแนะนำว่าพยายามสร้างดีๆนะครับ เพราะมันจะมีอาวุธติดด้วย ต้องมีที่นั่ง มีเขียนว่าอุปกรณ์อุปกรณ์นะหลายอย่าง ซึ่งผมนี่ยังสร้างไม่เสร็จเลย ไม่มีอุปกรณ์เสริมในการสร้างด้วย แป๊บนึง เดี๋ยวเสกอุปกรณ์มาก่อน เรามีใบเรือนี่ อันนี้ติดไว้ แล้วก็ที่นั่ง ควบคุม โอเค แล้วก็ อืม มินิการ์ดตรงนี้ <laughs> ติดไว้ แล้วก็ปืนใหญ่อีกสองจุด แล้วก็แท็บ อันนี้ ไม่สามารถนี่ได้นะ แป๊บหนึ่ง โอ้เหลืออีกสิบเจ็ดวิ แป๊บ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  โอเค โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว น่าจะได้ประมาณนี้อ่ะ ไม่ทัน โอเคเรียบร้อย โอ้โห อันนี้มามินิกัน ส่วนใหญ่เขาติดใบเรือนะ โอ้โห อันนี้บล็อกแน่นมาก ออซิเดียนเนี่ยนะ โอ้โห ผมนี่ไม่ได้สร้างกำแพงอ่ะ มีแต่อาวุธ โอเค มีสองคนใช่ไหม เริ่มได้ เตรียมพร้อม อาจจะแพ้ก็ได้วะ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องแบบไปฆ่าคู่ต่อสู้นะครับ ขอแค่ว่าเราเนี่ย ไอ้นี่ก่อนถึงก่อนก็ได้ ไป นี่ข้างหลังเราอยู่นู่น มันกลางไหลมา เราสามารถขับนำได้เลยนะ จริงๆไม่จำเป็นต้องสู้มันเนี่ย เฮ้ย ไม่ถึงยังไม่ถึง โอเค ไปได้ ไปได้ เย้ย ออกปืนใหญ่หายไปแล้ว <laughs> มินิกันหายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค หลบมาก่อน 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 ปุ๊บ ตรงนี้ มีบล็อกไม้อยู่ โอเค ไม่เป็นไร กับดักอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าไอ้ รถไอ้แท็บเนี้ยบล็อกแท็บเนี้ยมันใช้ยังไงนะเพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นวิธีการใช้มันแบบชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าบล็อกเนี้ยมันติดกับตัวเรือไม่ได้ ถ้าใครทราบก็คอมเมนต์ได้นะคุณผู้ชม เย้ย โอ้นี่มันเบสบอลนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน โอ้ยโอ้ยโดนอัด หาอะไรบล็อกเลย โอเคโอเคได้อยู่ เออไฟมาเดี๋ยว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 โอ้โหโหโหไปหมดเลยไปหมดเลย <laughs> ไปหมดเลย โอเค ตอนนี้ก็ถึงโซนไหนละลูกดอก อ๋อนี่โซน RB Battle ครับ ใช่ใช่โซน RB Battle โอ้ยเดี๋ยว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 ต้องใจเย็นใจเย็น แป๊บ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 โอเคโอเค งบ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  สีเขียวตอนนี้ผมไม่ชัวร์เขาเป็นอะไรนะทำไมเขาไอ้นี่เลย เฮ้ยวันตกวันตกคือสภาพ อย่าตกอย่าตกไป วิอย่าตกอย่าตก อันเนี้ยตกปุ๊บนี่คือไม่รอดแน่ๆวิธีหนีไปเนี่ยคือสภาพผมไม่ชัวร์ว่ะ <laughs> ผมไม่ชัวร์การนี้ ต้องร่วมไปเหรอโอเคมันมันขึ้นมาแล้วน้ำขึ้นมาแล้ว รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอเคน้ำขึ้นมาแล้วน้ำขึ้นมาแล้วไปได้ไปได้ไปได้ โอเคไปได้ ต้องรีบไปก่อนที่มันไอ้นี่อีกรอบหนึ่งอะ โอเครอดแล้วรอดแล้ว มีไอ้เนี่ยดีข้อหนึ่งคุณผู้ชมไอ้ ใบพัดเรือเนี่ยคือมันคุมได้เอาหมดไปแล้ว ชนไปหมดแล้ว เหลือแค่ว่าตอนนี้จะไหลไปได้ไกลแค่ไหน โอ้ มีบล็อกระเบิดด้วยเหรอ โดนไหมโอ้โดนเลยละโอ้ยโอ้ยที่นั่งหาย เหลือกระตีดหนึ่งเหลือแค่สองด่านแต่น่าจะไม่ไหวอ่ะน่าจะไม่ไหวเรือนี้ไม่พอแน่ๆ เหลือแค่ติดเดียวจริงๆ สีเขียวนี่น่าจะไม่รอดแล้ว หรือเปล่า อุ้ย อันนี้มันลำพึ่งโอเคเรียบร้อยครับชนะแล้ว <laughs> สีเขียวไปโดนเครื่องซักผ้าแน่ๆเลย นี่ได้ถ้วยมาแล้วแล้วก็ได้เหรียญตราด้วยนะครับ Challenge Winner แล้วก็ RB Battle Championship คือไม่จำเป็นต้องชนะนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราชนะเนี่ยจะได้เป็นเหรียญตรากับถ้วยมา ซึ่งนี่ผมได้ถ้วยมาแล้ว โอเคโอ้ได้กล่องสมบัติการผ่านด่านด้วย ถ้วย อยู่ไหนเอ่ย ไม่ชัวร์ นี่ไงนี่ไงถ้วย นี่ ไม่แน่ใจว่าถ้วยปีก่อนมันนะ <laughs> ผมไม่ชัวร์ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปส่งแบตดีกว่านะคุณผู้ชมครับว่า ตัวเหรียญตราเนี่ยจะเป็นยังไงนะ โอเคมาส่งแบตและแบตที่รองนะสุดท้ายนะครับอันที่สามนะ นี่ Build a boat เหลือของ Jailbreak กับ Mount Everest ครับ Jailbreak เนี่ยจะมาในวันที่ยี่สิบสี่นะคุณผู้ชมครับแล้วก็ Mount Everest น่าจะยี่สิบแปด ขอเช็ควันก่อนผมลืม Mount Everest แป๊บหนึ่งนะ Mount Everest จะจัดตอนไหน นี่ Mount นี่ไงยี่สิบแปดก็ยี่สิบเก้าอ่ะคุณผู้ชมครับ Mount Everest นะครับเออเรียกได้ว่า เอานานกว่าเพื่อนเลยนะ น่าจะได้ปีกกันประมาณวันที่ยี่สิบเก้าครับเนื่องจากว่า Mount Everest มาช่วงนู้นเลยคุณผู้ชมครับ Battle Back นะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม